คงเป็นได้แค่ฝันเพราะว่าฉัน
โอ้ ยเป็นอย่างเอาขนมไปปลอบใจอ่ะ
แน่
เข้าใจที่น้องแจมด้วยเอาขนมไป
รีบไปแล้วเนี่ย
มาเลยเจ้าสามห่วงซาวสามห่วงซาว
มึงชอบมัน
ได้ทั้งสามห่วงเอาไปเลยรางวัลใหญ่
ไม่ได้
ต้องเล็งเล็งเล็ง
รอออกอยู่
ขายเก่ง
เล็งเล็งเล็งไว้เล็ง
อ่ะ ลองดูได้ก่อนอันแรก
อันนี้แม่นปะ
ให้เล็งตรง
เฮ้ย
เออได้แล้วอันแรกขอให้มันนึง
เล็งตรง
ยากเนาะ
เออสองอันแล้วเห็นไหมหรอ
โอ้โหสามห่วง
อ้าวสุดยอดเอาไปเลยเจ้ารางวัลใหญ่บอกเลยกินหมูกระทะที่บ้านบ่ต้องงงเจ้าเนี่ยแหละเจ้า หมูกระทะอบอุ่นใจน้องยังอิจฉาแต่ปีเลย
ปรบมือครับ
ตบมือ
คนต่อไปครับ
คนต่อไปเอาใจไวๆสามหกสามเก็บเลย
มาเลยครับมาเลยครับ
รางวัลเป็น
จ้ะคนต่อไป
คนต่อไปครับคนต่อไปครับคนต่อไป
รางวัลเป็นตอที่พี่มาเอาได้กับเจ้า
เออบัตรได้มีเข็มเยอะเลยเจ้า
เอารางวัล ลองดูรางวัลตอบแทนครับ
นานๆที่มาพี่ขอโฮก
ขอหกเลยค่ะเจ้าหนูฮื้อเลยห้าสิบบาท
ได้ อ่านเลย
อ่ะ
ให้มึงก่อนเลย
ลองดูหนูฮื้อเลยห้าสิบบาท
เออ จะได้เอาลองดูลองดูลองดูไป
ก่อนเลย ลอง ลองดูลองดูได้ได้มึงทำได้
ไปพี่
เล็งหัวเล็งหัว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เอาอีกเอาอีก
มึงเก่งมาก
ได้สามอันถึงได้รางวัลใหญ่ถูกปะ
ได้แล้วเหรอ
แม่เจ้าได้สาม
เอาอีกเอาอีกเอาอีกเอา
ได้แล้วเหรอเอาอีกเอา
อัน
อีกเอาอีก
อีกเอาอีก
จะได้ก็สามอัน
เฮ้ย เก่งเกินไปแล้ว
ลองดู
เออ
เอ้ย
ได้อีกอันนี้ฮาเลยนะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เฮ้ย
เออพี่อีกสามพี่
ไม่เป็นไร
แฮม
อีกสามพี่อีกสามพี่อีกสามเฮ้ย
เยี่ยมสามอัน
เฮ้ยไปเอาหน่อยเอาหน่อย
ได้แล้วนะ อยากได้อันนั้นน่ะเพื่อนอยากได้อันนั้นเอาจริงเหอะ
เออเอาให้แชมป์มาหน่อย
เอ้
เอ้ย
ยไม่เป็นไรอีกสองอันอีกสองอันอีกสองอัน
แฮมน้อยเดียวแฮมน้อยเดียวแฮมรอบแฮมรอบ
เฮ้ย เฮ้ยเก่งจริง
สุดดีขอตบมือ
ต้องต้องให้ต้องให้เขา
เอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีก
อีกรอบเดียว
คนสุดท้ายครับคนสุดท้ายเอาหน่อยเอาหน่อย
น่า เฮ้
เอ้ย
ยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรสองอันพอ
หนาทำได้ดีพี่ขอสองถุงพี่ขอสองถุง
สุดยอด สุดยอดมากได้ครับได้ครับ นี่ครับ
ได้
กินเลยครับอ้าวไม่ได้รางวัลใหญ่เหรอโคตรเท่เลยว่ะ
ไม่ได้ได้สองอันสองถุงแค่นั้นจบนี่หยุดปะ
อ๋อ เฮ้ยแค่นี้พอ
เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อเช้าเห็นตอนอีกห้องนึงอะมีกินกัน
เออกินมาเอามา
อืม
อืม
นะ
แบบตาแบบเนี้ย บุญโคตรดี
ไปไหม
ไปต้องไปแล้ว
เอ้ยต้องไป
ไปเต้ย
หืม
ทำไม
หยอกไม่ไปหรอกเนาะ
มันไหม มาม่วนกะเนี่ยมายิ้มเลยอ่ะ
ไม่ใช่
ว่าออกไปเล่นข้างนอกไหมข้างนอกก็มีอีกบูธนะ
อืมต้องไปแล้ว
จัดไปครับ
บ่าเนี่ย
อืมอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว อู้เล่นมาได้
อืม
ตืด
อืม ว่า
อะไรมึง
น้ำเมา
พี่ก๊อฟอยู่ไหนอะ
ไอ้ก๊อฟ
เออ เดี๋ยวก็มาแหละอืม
อืมนี่ไปมันจอรถอยู่เดี๋ยวนี่ห้านาทีเดี๋ยวก็มาแล้ว
อืมไม่ต้องรอหรอกก็เดี๋ยวเขาก็เล่นสมมุตินี่รอไปก่อนเดี๋ยวมันก็มา
อืมหก แม่
เอานะ สนุกสนุกรอก่อน
อืม
อืม อืม
เดี๋ยวไปบูนหน้ามึงมา
ไปนู่นเหรอ
เปิด
ฮะ
มาแล้ว
ได้เจอกันสักทีนะ พี่ก๊อฟ
พี่ก๊อฟจริงๆด้วยอ่ะ นี่มันหมายความว่ายังไงอ่ะ พี่รู้ไหม ว่าแบงค์มีชีวิตอยู่ที่ดีขึ้น แบงค์ใช้ชีวิตอยู่ก็เพื่อพี่อ่ะ แล้วนี่อะไรอ่ะ ทำไมพี่ถึงเพิ่งกลับมา แต่ดูสิ่งที่พี่ทำกับแบงค์ดิ ทำไมพี่ถึงกลับมาบอกแบงค์ตอนเนี้ย แล้วทำไมทุกคนถึง
แบงค์ พี่ขอโทษ พี่ไม่ได้อยากให้มันแบบนี้แบงค์ พี่ไม่เคยอยากหนีไปจากแบงค์เลย แต่ที่พี่ต้องทำทุกอย่าง มันก็เพื่อแบงค์อะ จริงๆ แบงค์จะโกรธพี่ก็ได้นะ แต่ว่าแบงค์ แบงค์ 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 แบงค์หยุดก่อนแบงค์
ก๊อฟ
แบงค์
ก๊อฟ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 ใจเย็นก่อนก๊อฟก๊อฟก๊อฟใจเย็นก่อนปล่อยไปก่อนก๊อฟ
แบงค์ ปล่อยมันไปก่อนแบงค์ แบงค์กลับมาคุยกับพี่ก่อน
ก๊อฟมึงใจเย็น
แบงค์อยากเจอพี่ไม่ใช่หรอ พี่ก็อยู่ตรงนี้แล้วไงแบงค์ แบงค์
มึงใจเย็นก่อน
แบงค์
มึงให้เวลามันหน่อย
พี่ยังไม่ตายนะแบงค์
ๆก๊อฟมึงใจเย็นๆ
มึงปล่อย มึงปล่อย
มึงให้เวลามัน
มึงมึงปล่อยกู
เฮ้ย
หน่อย
กูจะไปหาน้องกู
มึงใจเย็นๆมีสติหน่อยดิวะ ปล่อยมันไปก่อนไอ้แบงค์อะ ไอ้แบงค์ก็ยังคงไม่ได้สติเหมือนกันอะ
มึงให้เวลามันหน่อยนะ
มันคงจะช็อกอยู่เหรอมึง
มึงอะใจเย็นลงก่อนเว้ย แล้วพรุ่งนี้มึงค่อยไปคุยกับมันที่บ้าน